ผู้คนตั้งมากมายทำไมมันแค่เธอ ใช่เลย ชอบเลย เธอเป็นใครก็ยังไม่รู้ แค่เจอเธอครั้งเดียวปรากฏว่าทั้งใจ ชอบเลย ใช่เลย มือใจเป็นอะไรไม่รู้ Oh girl ทำยังไง Oh oh ไม่เข้าใจ Oh เกิดอะไร Oh oh yeah Oh girl เธอคนนี้ maybe crazy ลงเลย baby เธอจะน่ารักไปไหมทำฉันล่องลอยไปไหน สวยจนเกินบรรยายคิดคำพูดอะไรไม่เธอน่ารักไปไหมก็ละสายตาไม่ไหว ไม่มีคำบรรยาย บอกได้คำเดียว no caption no no caption no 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 caption no no พูดได้แค่เพียง no caption ก็ไม่เคยเจอใครแล้วไม่ใจละลายก็ only you ตอนที่เธอมองมาที่มันลอยไป I'm in love with you บอกว่าเธอน่ะสวยมันก็ยังน้อยไปจะบอกว่าเธอน่ารักก็ยังไม่ใช่ Hey girl เธอน่ะทำให้ฉันเบลอไม่รู้จะทำยังไงแค่เธอก็ไม่ไม่ Oh girl ทำยังไง Oh oh ไม่เข้าใจ Oh เกิดอะไร Oh oh yeah Oh girl เธอคนนี้ maybe crazy ลงเลย baby เธอจะน่ารักไปไหมทำฉันล่องลอยไปไหน สวยจนเกินบรรยายคิดคำพูดอะไรไม่เธอน่ารักไปไหมก็ละสายตาไม่ไหว ไม่มีคำบรรยาย บอกได้คำเดียว no caption เธอจะน่ารักไปไหมทำฉันล่องลอยไปไหน สวยจนเกินบรรยายคิดคำพูดอะไรไม่ทันน่ารักไปไหมก็ละสายตาไม่ไหว ไม่มีคำบรรยายบอกได้คำเดียวว่า no caption no no caption no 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 caption no no พูดได้แค่นี้ no caption no no caption no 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 caption no no พูดได้แค่นี้ no caption
ทีมนักแสดงจากที่ PIT BABE เอาตรงๆนะ สำหรับผมเองพอรู้ข่าวว่า เชนนะฮะจะทำซีรีส์ Pit Babe
ค่ะ
คำถามแรกเกิดขึ้นในหัวเลยพี่ชอตได้ลิขสิทธิ์มาได้อย่างไรเขาแย่งกันทั่วประเทศเลย
ค่ะ อ้าวถ้าเกิดอยากจะรู้แบบนี้ไปฟังจากปากเขาเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารค่ะ และคุณวรฤทธิ์ไวยจิรนัยรองกรรมการผู้อำนวยการบริษัทเชสสองห้าหกหนึ่งจำกัดขอเชิญค่ะ
โอ้โห เลยครับพี่ โอ้
โอ้
เชิญเลยครับพี่ชอตครับเชิญเลยฮะอ่าเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงกลางด้วยไปอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ
นี่วันนี้ วันนี้เมื่อยหน้ามากค่ะพี่ชอตพี่เอ็กซ์คือมีแต่คำว่า โอ้โห โอ้โหตลอดเลย
อืม สวัสดีครับ คำถามแรกพี่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้เรื่องนี้มากพี่ครับพี่ไปได้ลิขสิทธิ์เรื่องนี้มายังไงฮะเขาเขาแบบจะฆ่ากันตายทั้งประเทศเลยครับพี่
ก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่า Pit Babe เป็นเป็นนิยายออนไลน์ที่มียอดคนอ่านสูงมาก
ค่ะ
เจ็ดร้อย ล้านวิวนี่ถือว่าสูงมาก แล้วก็ก็มีหลาย
มา
ๆ คนที่คงอยากจะเอา Pit Babe มาทำเป็นซีรีส์
ครับ
ค่ะ
พี่ต้องมูไหมฮะก่อนจะได้มา
ไม่คือพี่นะไม่รู้เรื่องอะไรกับใครเขาเลย วันหนึ่งก็มีน้องคนหนึ่งค่ะ มาบอกว่าพี่ชอตอ่านเรื่องนี้สิ
ค่ะ
อ่า
สนุกมากจริงๆ คือพี่พี่ไม่ได้เป็นแบบสายวายมากอะนะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็เลยไปอ่านแล้วก็รู้สึกว่าแบบโหมันสนุกจริงๆอะสนุกมากแบบสนุกมากแล้วก็รู้สึกทันทีเลยว่า
อืม
อยากทำเรื่องนี้ค่ะ ก็เลยก็เลยคุยกับทางนักเขียนไป แล้วเขาก็ ก็คงเป็นผลบุญอันเคยทำมามา ที่เคยทำละครมาเยอะแล้วน้องๆเขาก็เลยอยากทำงานด้วย
ค่ะ
ก็เลยทำให้ได้เรื่องนี้มาค่ะ
นะ
มาเป็นซีรีส์
นั่นหมายความว่าเรากำลังจะได้ดูโปรเจกต์ซีรีส์วายเรื่องแรกของ Change เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็น Change Original ด้วย
เนี่ย
คือคำว่า
อ่า
Change Original คือเป็นเป็นคอนเทนต์ของ Change โดยตรงจริงๆ
ฮะ
ลง
เป็นไงครับพี่เอครับ
ลงทุนเองสร้างเองเข้าได้นะครับ
อ่า จริงอีกคำถามหนึ่งที่คนอยากรู้มากคนรู้ว่าทำเรื่องนี้ฮะเขาอยากรู้ว่าใครจะรับบทเป็นใครบอกได้เลยไหมพี่เอาตรงนี้เลยไหมฮะ
ใช่พอหลังจากที่แบบเราเออซีรีส์เรื่อง Pit Babe มันเออไม่ใช่หนังสือออนไลน์เรื่อง Pit Babe มันดังมากๆทุกคนก็อยากจะรู้ว่าใครคือเบฟใครคือชาลี
ค่ะ
อ่า
ใครคือตัวนู้นตัวนี้ใครคืออลันใครคือเจฟนะคะ ซึ่งณตอนนี้ เรายังไม่รู้เลย
เอา
เอ้า
จริงๆค่ะ
อ้าว
ถ้าใครอยากทราบนะคะเรามีรายการออนไลน์ชื่อ Boy Journey ซึ่งเป็นเรื่องราวของพวกเขาทั้งสิบสองคน
โอ้โห
Boy Journey จะเดินทางมาถึง อี พี สุดท้าย
อี พี ที่ สิบหก
ครับ
ค่ะ
วันพฤหัสนี้ครับ
และจะบอกว่า
และจะเป็นการประกาศ character ของนักแสดงนำทั้ง สิบสอง คนว่าใครจะได้รับบทเป็นอะไรใน PITBABE The Series ครับ
โอ้ยตื่นเต้น
เอาต้องรอดูกันให้ดีไหนๆเราไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใครแต่อยากให้น้องๆแนะนำตัวสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะอ้าวแนะนำตัวเรียงเลยฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ป๊อปครับ ภูครับ
ลีครับ ท็อปเทนครับ
อ่า โอ้ยคิดนำเลย
จี
กาฟิลครับ
อ่า
นัทครับ พาเวลครับ ปิงครับ สายลับครับ เบนเลิร์ครับ ไมเคิลครับ
เรียกได้ว่าก็มีแฟนคลับกันทุกคนแน่นอนแต่ใครจะได้รับบทไหนใน
โอ้โห ใช่ใช่
Pit Babe ติดตามกันได้นะฮะวันที่ยี่สิบสอง
พฤหัสนี้
มิถุนายนนี้
ใช่ครับพฤหัสนี้แล้วครับ
พฤหัสนี้ได้รู้กันแน่นอนนะฮะ
หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ปล่อยทางออนไลน์ เชนสองห้าหกหนึ่งครับ
ห้ามพลาดเลยนะตอนนี้ขอบคุณน้องๆ Pit Babe มากนะครับขอบคุณครั
ขอบคุณน้องๆมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ
แต่ว่า
เอาแต่ พี่ชอตกับพี่เอ็กซ์ต้องอยู่ก่อน